สวัสดีครับ เจอเจอกันตอนเช้าๆก่อนที่จะไปทำงานครับวันนี้พี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมา แชร์ประสบการณ์นะครับพี่น้องมาดู นกอีกหนึ่งตัวนะครับ มาดูนกอีกหนึ่งตัวที่ผม ต่อได้นะครับพี่น้องครับผม ต่อได้เป็นเฉลยของเจ้า โบนัส นะครับ มาดูของเจ้าเฉลยของเจ้าโบนัส นะครับตัวนี้ไอ้ตาดำนะครับผม ไอ้ตาดำ นะครับ ทำไมต้องมาดูนะครับพี่น้อง ก็ ก็คือนะครับพี่น้องนกนกตัวนี้นะครับ ทรงสวยอยู่นะครับพี่น้อง แต่เป็นนกที่นะครับ ดิ้นนะครับดิ้นตอนตีสี่ ถึงเช้าเลยนะครับ ดิ้นแบบ ชนกงนะครับพี่น้องแบบกลางปีกชนตึ้มตึ้มเหมือนนก เหมือนนกคุ้มนะครับถ้าพี่น้องใครเคยเลี้ยงนกคุ้มนะครับ ชนกงตึ้มตึ้มตึ้มเลยตั้งแต่ตีสี่นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้คึกนะครับแต่นกตัวนี้ขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง เป็นนกผูกเดียวนะครับ เป็นนกผูกเดียวเสียง เสียงหองนะครับผมเสียงกลางลงกลางลงแต่หอง นะครับพี่น้อง เสียงหองมากนะครับ เสียงหองมากนะครับ เพราะว่าอยู่ในป่าเนี่ยมันเข้ามืดนะครับเฉลยของเจ้าโบนัสไปต่อกับจันอันวันนั้น เข้าเร็วมากนะครับ เคยถ่ายลงคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็ก็คือเจ้าตาดำนะครับผมเรียกเจ้าตาดำแล้วกันนะครับเพราะว่ามีตาอยู่ขีดเส้นผ่านหนึ่งหนึ่งเส้นนะครับ ดิ้นนะครับพี่น้องดิ้นตีสี่ตีห้าเนี่ยดิ้นนะครับ แต่ทรงนกดีดีนะครับพี่น้องทรงนกดีขึ้นแล้วนะครับ ขันหนึ่งกุก เสียงกลางหองข้ามทุ่งเลยนะครับนกตัวนี้ขันนะครับผม แต่เผอิญดิ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับพี่น้องที่สำคัญก็คือเป็นนกอ่างนะครับพี่น้องอ่างสามคำนะครับ อ่างสามคำคูสับดีอีกต่างหากนะครับ ผมโอ้หลายรอบครับพี่น้องทั้งห้อยหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ จนว่าคิดจะทำอย่างไรนะครับก็คือถ้าอย่างเนี้ยผมปล่อยมาหลายตัวแล้วนะครับ คือปล่อยคืนสู่ธรรมชาติหลายตัวแล้วนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ผมเอานะครับ ผมเอาเชือกผูกขานกดินเนี่ยครับพี่น้องเชือกผูกขานกต่อดินเนี่ยใส่เลยนะครับใส่เลยนะครับผมเชือกเชือกเส้นหน้านะครับ ตัวหนอนกับเชือกเส้นหน้าพี่น้องครับผมทำไปมั่วๆนะครับสามวันแล้วครับพี่น้องยังไม่ดิ้นเลยนะครับยังไม่ยังไม่ตะพือกงเลยนะครับ เพราะว่าถ้าผมไม่ใส่ดานเนี่ยนะครับพี่น้องหัวแตกนะครับแต่ว่าตัวนี้ <laughs> สามวันแล้วครับไม่เห็นดิ้นนะครับพี่น้องคือ คิดว่าช่วยได้นะครับคิดว่าช่วยได้นะครับ นกมันไม่น่าดิ้นนะนกตัวนี้นะพี่น้องดูนกสองท่อนนะครับปีกกอดดีแล้วก็เตี้ยด้วยนะครับ ผมว่าถ้านกมันคึกมันก็ต้องตีตะไลนะครับนี่แต่ว่ามันมันดิ้นแบบนกคุ้มชนกรงเลยนะครับผมเออถ้าเลาะเลาะกรงเลาะเลาะตุ้มเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่ามันชนเหมือนนกคุ้มนี่นะสาเหตุก็คือตึ้มตึ้มตึ้มนี่แหละนะครับถ้าไม่มีดานหัวก็คงแตกแล้วนะครับพี่น้องก็นี่แหละครับใส่เชือกผูกขาไปเลย สามวันแล้วนะครับที่ใส่ ไม่ดิ้นเลย ผมว่าครบหมดเลยนะครับนกตัวนี้พี่น้องครับผม เป็นนกต่อได้นะครับ ลายสนับปีก ไม่ต้องห่วงครับลายสนับปีก นะครับ มี ก้นหอยด้วยครับผมมีก้นหอยด้วยนะครับแตกมดง่ามด้วย นะครับพี่น้อง แต่นกไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ นะครับ ก็ หลายเดือนอยู่นะครับพี่น้องนกตัวนี้ก็หลายเดือนแล้วล่ะครับสามเดือนสี่เดือนได้เลย นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยนิ่ง นะครับ แต่ทรงนกเนี่ย ทรงนกน่าจะเป็นนกที่เลี้ยงง่ายหน่อย นะครับแต่ว่าผม ไม่ปล่อยนะครับผมผมก็เลยนี่แหละครับ ทำ ไปเรื่อยนะครับพี่น้องแล้วก็ที่สำคัญผมไม่คุมนะครับพี่น้อง ไม่คุมเลยนะครับไม่คุมเลยครับผมปล่อยเลย นะครับคือมันขันโต้แล้วครับพี่น้องขันโต้กับนกที่กับนกต่อแล้ว นะครับก็คือใจมันได้ระดับหนึ่งแล้วแหละ นะครับเสียอย่างเดียว ก็คือเสียที่ว่า เป็นนกมันทรงดิ้น นะครับ นกทรงดิ้นแล้วก็ดิ้น ถ้าเป็นภาษาของคนเลี้ยงนกก็จะบอกว่านกมันดิ้นเช้า นะครับ เป็นนกดิ้นเช้า บางท่านก็ไม่เลี้ยงนะครับ แต่ว่านี่ลองลองแก้ดูนะครับพี่น้อง นกนะครับ กว่าจะคัดได้แต่ละตัวนะครับถึงคัดได้แล้วเสียงได้แล้วก็ เลี้ยงจะขึ้นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้อีก นะครับ ก็นกคัดไว้ก็มีนะครับพี่น้องคัดไว้ก็มีแต่ว่าผม ยังไม่ลงคลิปนะครับ ยังไม่ลงคลิปผมให้มั่นใจก่อน นะครับว่านกตัวนี้ผ่านจริงๆนะครับเล่นแล้วขันแล้ว มีเสียงที่ถูกใจนะครับ เดี๋ยวลองลองชำไว้ก่อน นะครับแต่ตัวนี้ก็ต้อง ชำไว้ก่อนนะครับพี่น้อง ชำไว้ก่อน นะครับ ว่าต่อไปจะเป็นยังไง นะครับแต่นกมันนกมันเริ่มขึ้นแล้วครับพี่น้องนกมัน มันเริ่ม ขันเริ่มคูแล้ว ผมก็เลยไม่อยากจะปล่อยนะครับ ก็เลยหาวิธีแก้ไข แก้ไขดูนะครับพี่น้องครับผม แก้ไขดู ให้มัน ให้มันพะวงหน่อยนะครับแต่ว่ายังไงก็ มันขึ้นอยู่กับนิสัยหรือเปล่า นะครับเราก็ สังเกตดูอีก นะครับพี่น้องแต่ตัวตนเนี่ย ใช้ได้นะครับนกตัวนี้ ตัวตนใช้ได้ ลองลองดูผมก็ ก็ต้องลองนะครับ ลองดูหาประสบการณ์ใหม่ๆหาวิธีใหม่ๆนะครับ เพราะว่าไอ้เชือกผูกขาตัวนี้มันก็ไม่ได้หนักอะไรนะครับ ก็ไม่หนักอะไรแค่ ให้มัน พะวงหน่อย นะครับให้มันพะวงหน่อย ว่ามันโดน เอาอะไรไปใส่ขาไว้นะครับ แต่ว่ามันก็สองวันนะครับไม่ดิ้น นะครับพี่น้องสองวันแล้วมันไม่ดิ้น ก็ต้องลองดูอีกต่อไปนะครับ จะประสบผลสำเร็จหรือเปล่า หรือมันเป็นที่นิสัยเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า ถอนขน คงจะไม่ได้ถอนนะครับผมคงจะไม่ได้บวชแล้วต่อไปนะครับ ก็คือบวชแล้วก็เหมือนเดิมนะครับนกนกถ้าเคยดิ้นแล้วก็ดิ้นเหมือนเดิม แล้วก็จะ ผมคิดว่า ถ้าถอนเนี่ยอย่าเพิ่งเอาเข้ากรงนะครับพี่น้องถ้าถอนถอนมาจากในป่าเลยนะครับต่อได้ถ้าจะเราจะเลี้ยงตัวไหน ถ้าถอนถอนมาจากในป่าถ้าเข้ากรงแล้ว ผมว่าแล้วเราจับมาถอนนี่ มันทำให้นกมันจำครับพี่น้อง นะครับทำให้นกมันจำเพราะมันเห็นเรามันก็ ผมว่าถ้ามันเป็นนิสัยของแต่ละตัวยังไงมันก็ดิ้นอยู่ดี นะครับพี่น้อง แต่นกดิ้นไม่ใช่ว่านกไม่ดีนะครับพี่น้องนกดิ้นก็จะเป็นนกที่ เล่นได้นานนะครับเป็นนกเปรียวนั่นแหละครับนกมันดิ้นมันเปรียวอยู่แล้วแหละ นะครับเป็นนกที่ มีความเร็วนะครับไม่ใช่ว่าเร็วเฉพาะ ตัวนะครับเสียงที่มันเล่นมันออกมาเนี่ยมันก็เร็วตามตามที่มันดิ้นนั่นแหละนะครับพี่น้อง ผมสังเกตดูนะครับสังเกตดูแล้วก็ แต่ว่านกดิ้นเนี่ยมัน มันทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะมัน ทำให้เรารำคาญนะครับช่วง กำลังที่จะนอนตีสามตีสี่ตีสี่ตีห้าลงมานี่ นะครับบางท่านบางคนก็ก็คือไม่ค่อยอยากจะเลี้ยง นะครับ บางคนบางท่านก็ไม่ค่อยอยากจะเลี้ยง กันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ขอ เอาวิธีแก้นะครับวิธีแก้เรื่อยๆนะครับพี่น้องครับผม ถ้าไม่นั่นก็ จะเอาลงไปบ้านนอก <laughs> นะครับ ตัวนี้ อ่ะ นะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ผูกขาครับพี่น้อง แก้โดยผูกขาเลยนะครับ ใส่ เชือกหน้าของนกต่อดินไปเลย หนึ่งเส้นนะครับ ว่ามันจะดีขึ้นไหม นะครับ นกป่าใส่เชือกหน้านะครับ อ่ะ ครับผมพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ หาประสบการณ์ ไปนะครับ หาความรู้ไปนะครับ อ่ะยังไงก็ขอฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับ กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้า ช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม